สวัสดีครับ ผมช่องไอ้ป่าน1994นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสินค้านะครับ อันนี้เป็น ชุดปะเก็นเกียร์นะครับ เอาไว้ flushing เกียร์นะครับ ของใน Nissan March นะครับ ราคา 870 บาทนะครับ ผมเพิ่งสั่งมาเนาะก็คือจะมา flushing แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ ก็เดี๋ยวแกะให้ดูข้างในกันนะครับ ครับนี่นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ ทั้งหมด870 บาทนะครับ ก็คือตัวนี้คือเป็นชุดเปิดอ่างนะครับ เปิดอ่างของเกียร์ออโต้ของ Nissan March นะครับ อันนี้ก็คือ part แท้ทั้งหมดนะครับ เป็นเซตนะครับผมสั่งมา อันนี้เป็นปะเก็นอ่างนะครับ นี่เนาะ แล้วก็นี่ก็กรอง strainer นะครับน่าจะใช่เดี๋ยว แกะให้ดูอีกทีนะครับ นี่นะครับ เป็นผลิตจากประเทศไทยนะครับนี่นะครับไทยแลนด์เนาะ part นี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับ ว่าได้อะไรมาบ้าง ก็คืออันนี้ก็คือทั้งหมดก็คือเป็นเซต flushing นะครับ เปลี่ยนทั้งระบบเลยเปิดอ่าง นี่นะครับ ของเกียร์กับ O-ring นะครับ ทั้งหมดที่ผมดูรูปที่เขา ขายนะถ้าได้4ชิ้นก็คือนี่ครับ ปะเก็น O-ring กรองแล้วก็อันนี้เป็นตัวอ่างนะครับ นี่เนาะเราจะแกะให้ดูนะครับ ครับนี่นะครับ แกะถุงนะครับ นี่เนาะ part ครับก็ที่ประเทศไทยนะครับ นิสสันมอเตอร์นี่แล้วก็ นี่เนาะคุณภาพงานนะครับ นี่นะครับ ก็เอามารีวิวให้ดูกันนะครับชัดๆเนาะ ทั้งหมดนะครับ870 บาทนะครับ ก็คือมา flushing เองนะครับ แล้วก็มีตัว น้ำยาเปลี่ยนถ่ายแต่ผมยังไม่ได้แกะกล่องนะครับ ก็คืออันนี้ จะอัดคลิปแยกไปนะครับ ก็เรื่องเปลี่ยนถ่ายนะครับ ก็ถ้าผมมีเวลาก็เดี๋ยวจะมาอัดให้ดูกันนะครับ ว่าการเปลี่ยนถ่ายการ flushing ก็ทำยังไงบ้างนะครับ แต่จริงๆ ผมว่าในเน็ตใน YouTube ก็น่าจะมีเยอะนะครับ แต่ก็ถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะอัพให้ลงให้ดูกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ